ยางราคาตกต่ำแบบนี้แล้วเราเอาตังค์ไหนซื้อกับข้าวกับปลาค่าโรงเรียนลูกละทีเนี้ย
หลักๆก็ทำพืชเชิงเดี่ยวตามที่ชุมชนเขาทำก็คือปลูกปาล์มน้ำมันกับยางพาราปัญหาคือผลผลิตตกต่ำสองถ้ามันตกต่ำปุ๊บเรารายได้ไม่พอซื้อของมากินผมเลยมองว่าถ้าผมปลูกกินเอง ต่อให้ไม่ได้กรีดยางเป็นอาทิตย์ผมก็อยู่ได้สบายมีไก่ไก่มีปลากินมีข้าวกิน มีผักทุกอย่างตื่นเช้ามามีรายได้แล้ว พอโครงการโคกหนองนามาปุ๊บเราได้เข้าไปร่วมโครงการได้มีการอบรมก็ได้เอาตรงนี้เข้ามาประยุกต์ใช้ในครอบครัวตัวเองยิ่งกว่านั้นก็คือเผยแพร่กับชุมชนได้แล้วตอนนี้ก็คือไปช่วยคนโน้นคนนี้ช่วยออกแบบให้ผมมีน้ำต้นทุนอยู่แล้วคือขุดสระสองสระแล้วก็ได้สระที่สามมาของโครงการโคกหนองนาซึ่งน้ำก็ตกประมาณสองล้านกว่าลิตรซึ่งผมมองว่าสองล้านกว่าลิตร ผมเอามาใช้แล้วไม่ได้ทิ้งนะครับผมเอาน้ำจากสระมาใช้มันจะซึมทางดินกลับไปอยู่ในสระเหมือนเดิมซึ่งลงทางบนก็ผ่านกระบวนการกรองของหญ้า ลงมาทางใต้ดินก็ผ่านกระบวนการกรองของของชั้นดินผมทำนาแต่ในนาจะเอาปลาไปปล่อยไว้ของพอโชรอบหนึ่งปลาเร็ดสองพันตัวด้านปศุสัตว์ก็เลี้ยงไก่ ตรงนี้คือทำตามโครงการที่ไปอบรมมาทุกอย่างคือมีไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เรี่ยดินแล้วก็มีไม้ใต้ดินตอนนี้ที่มีอยู่แล้วมีจำปาทองมีมะฮอกกานีมีไม้ตะเคียนทองไม้หลุมโพ ในโคกหนองนาตอนนี้ทั้งผักทั้งไม้ผลทั้งไม้เศรษฐกิจก็เกินร้อยชนิดของผมจะไม่ไม่เน้นปลูกเป็นจุดเป็นแปลงผมจะเน้นปลูกผสมผสาน ซึ่งแปลงนี้จะไม่มีสารเคมีจะเน้นธรรมชาติหมด ปุ๋ยผมจะทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพคือจะใช้จุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลายมูลสัตว์ที่เป็นเคมีจะไม่ใช้เลยจะใช้เป็นธรรมชาติทั้งหมด หลักๆส่วนเรียนรู้ของผมจะเป็น เน้นเกษตรผสมผสาน ของผมจะมีเกษตรผสมผสานมีแปลงสมุนไพรมีฐานทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพแล้วก็โคกหนองนาโมเดล ผมมองว่ามันตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าบริโภคในครัวเรือนผมพออยู่แล้วแหละไม่ว่าอะไรจะเกิดผมก็ยังอยู่ได้ทุกสภาวะ และผมยังมีการแบ่งปันซึ่งญาติมาเพื่อนเพื่อนมาผมก็ได้แบ่งปันได้กินได้สนุกเอง ได้ขายผมก็ได้ขายทุกวัน ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ก็รวบรวมกลุ่มชาวบ้านปลูกแล้วก็จะแปรรูปแหละ จริงๆแล้วชาวบ้านเขาก็ทำของเขาอยู่แล้วอ่ะแต่พอหน่วยงานลงมาปุ๊บผมมองว่าตรงนี้จะทำให้ชาวบ้านเริ่มจะคิดได้แล้วว่าเงินทองมายาข้าวปลาคือของจริงอ่ะอย่างน้อยเขาก็ตั้งใจทำอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันจะทำอย่างไรให้มันถูกต้องให้มันได้กินมาตรงนี้พอมีพชมาสนับสนุนปุ๊บตรงนี้ผมว่ามันมันเข้าทางชาวบ้านอ่ะ
ครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่กรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งยุคนั้นภายใต้การนำของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญนะครับ วันนี้ท่านก็ เติบโตเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้วาง โครงการวางยุทธศาสตร์ที่จะสร้าง รูปธรรมของการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเป้าหมายเป็นความฝันของเราที่เรียก Change for Good นะฮะ ก็ช่วงวิกฤตโควิด เราก็เป็นครั้งแรกที่เราสามารถ อุดหนุนงบประมาณจากราชการที่เป็นงบลงทุน ถึงระดับครัวเรือนได้โดยตรงนะครับภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โครงการนี้เนี่ยก็ทำทุกเรื่องนะฮะสุดท้ายมันทำเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทำในเรื่องของการสร้างวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแต่ก็มีรูปธรรม ที่สำคัญก็คือโคกหนองนาโมเดลซึ่งได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายแล้วว่าเป็นทางเลือกที่เป็นทางรอดในทุกวิกฤต
การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เพราะฉะนั้นในการปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะครับเราใช้หลักเกณฑ์ของหลักทฤษฎีใหม่ปรับปรุงพื้นที่ให้มีพื้นที่น้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่นา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นที่โคกพื้นที่สวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พื้นที่อยู่อาศัยคอกสัตว์อะไรต่างๆนี่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าตรงนี้ทำไปเพื่ออะไรเป็นการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือการพึ่งพาตนเองในพื้นที่นี้มีอาหารการกินทุกอย่าง มีข้าวกินมีปลากินมีเป็ดมีไก่มีพืชมีผักนะครับ ถ้ามีมากนะครับเราก็สามารถที่จะแปรรูปทำเป็นสินค้าโอท็อป ถ้าแปลงพื้นที่เราทำได้สวยนะครับน่าสนใจเราก็สามารถปรับปรุงให้เป็นพื้นที่การท่องเที่ยวได้ อันนี้คือเป็นตัวอย่างความสำเร็จนะครับซึ่งอยากให้ทุกท่านนะครับเปิดใจเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดของตัวเราใหม่นะครับแล้วก็สามารถบริหารจัดการพื้นที่นะครับเพื่อสร้างมูลค่านะครับโดยตัวของมันเองได้
ความสุขมันอยู่ที่การแบ่งปัน ซึ่งโลกทุกวันนี้แบ่งปันน้อยมาก ซึ่งถ้ามาทำตามพระองค์ท่านสอนเนี่ยผมมองว่าเราได้แบ่งปันทุกวัน